คนก็ควรรู้จักให้อภัย
ค่ะ ก็สั่งบีบีไป รู้เลยว่าบีบีมา กำลังรออยู่
หรือว่าที่เชอรี่เขาเป็นอย่างนี้
จาก Apotheria หรือว่าร้าน
เจอตลอดชีวิตเลย
เหมือนร้านขายยาอะไรอย่างนี้เนาะ จะได้ยินไหมเนี่ย ไม่สบาย วิชี ลาโรเช
ล้างให้แล้ว
สั่งวันศุกร์มั้ง ศุกร์ตอนกลางคืนวันนี้วันพุธก็มา
อืม
เพราะว่าอันเก่า บี บี ครีมหมดก็เลยได้ตัวนี้มา เดี๋ยวจะมาลองดูว่าใช้ดีไหม ผลิตภัณฑ์ของ la Roche posay ก็จะใช้แค่กันแดดแล้วก็อะไรนะ ดูโอ มาลองเลยละกัน
นี่ให้มันเปลี่ยนตัว
โอ้โอ
ผมไม่เป็นไรหรอก คุณนะ
ใช้ได้ เออ ซึมซับดี
คราวหลังอย่าให้ช่วยก็ได้นะ
เออเบาบางดี
จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวไปนานๆ
ซึมซับ
ก็คงไม่ช่วยแล้วมั้ง
ง่าย เบาบาง
นี่ล้อเล่น
พอเกลี่ยปุ๊บ ธรรมชาติมาก
ว่าคุณเนี่ย ไม่เจอเรื่อง
Svenska ได้เล็กๆลามชิก้า เอส เอ็ม เอส ที่น้องอย่าง
Varför då?